สวัสดีครับพบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับก็สำหรับภาพของตลาดจะเห็นว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรเข้ามานะครับปัจจัยต่างประเทศโดยรวมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสหรัฐแล้วก็เวเนซุเอลารวมไปถึงเรื่องของราคาน้ำมันดิบแล้วก็อาจจะมีประเด็นบางอย่างเกี่ยวกับการส่งออกของจีนไปยังญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวราคาทองแดงที่ปรับขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูว่ามันมีประเด็นอะไรที่ต้องคุยกันในเช้าวันนี้บ้างนะครับก็ก่อนอื่นขออนุญาตไป เริ่มที่บรรยากาศของการลงทุนหรือการซื้อขายในช่วงเช้าวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าไปดูแล้ว บรรยากาศของการลงทุนในช่วงเช้าวันนี้จะเห็นว่าตลาดเมื่อคืนในฝั่งของยุโรปเองก็ส่งตัวนะอาจจะมีอังกฤษที่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นตลาดอื่นก็ทรงๆนะครับส่วนฝั่งอเมริกาเมื่อวานก็ บวกเล็กน้อย ดาวโจนส์ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า NASDAQ ศูนย์จุดหกห้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์จุดหกสอง แล้วก็ในฝั่งเอเชียเช้านี้เนี่ยหลายตลาดเองก็อาจจะมีชะลอตัวลง มีเกาหลีใต้ที่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อต้องบอกว่าตรงนี้เราจะเริ่มเห็นว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องธีม เอ ไอ เนี่ยมันเริ่มขยับไปในทางฝั่งของกลุ่มที่เป็นชิปมากขึ้น ซึ่งในฝั่งของตลาดของเกาหลีเองก็จะมีพวก เอส เค Hynix นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูแล้วเห็นว่าญี่ปุ่นก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องจีนไต้หวันลง ตัวฮ่องกงลงนะครับ แล้วก็สิงคโปร์ลงบางๆมาเลเซียลงบางๆนะครับ ฟิลิปปินส์ลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อินโดนีเซียบวก ศูนย์จุดสาม จีนบวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ราคาน้ำดิบลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจากประมาณ ห้าสิบแปด ลงมาประมาณสัก ห้าสิบหก ได้นะครับ ส่วนตัวราคา ในกลุ่มโลหะก็เช้านี้ก็จะมีการเทคบ้างพวกทองเงินนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตัวทองแดงจะเห็นว่าในในเนี้ย ถ้าข้อมูลใครดูในตัวของทางด้าน ไอ้ไทยเควสนะครับ หรือว่าจะ ที คิว Professional เนี่ยข้อมูลมันจะช้านิดหนึ่ง แต่ถ้าไปดูตัวเรียลไทม์หน่อยเมื่อคืนต้องบอกว่าก็เห็นทองแดงขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญต่อเมทริกซ์ตันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าดูในตัวนี้จะเห็นประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ปลายๆอยู่นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อวานนักลงทุนต่างชาติได้ขายสุทธิประมาณ สองพันสองร้อย ล้าน แล้วก็ถ้าไปดูในฝั่ง ที เฟกซ์ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นการเน็ตมันจะเป็น short สุทธินะครับในตัวด้านตัว equity future นะครับ โอเค ทีนี้มันมีประเด็นอะไรที่ต้องคุยกันบ้างก็อันที่หนึ่งเลยนะที่มันคิดที่สุดเลยก็คือเรื่องของตัวคุณทรัมป์ที่บอกว่าตัวทางด้าน ราคาน้ำมันดิบที่ลงลงเนี่ยก็คือเมื่อวานคุณทรัมป์บอกว่าโอ้ทางด้านโอเวเนซุเอลาจะส่งน้ำมันให้อเมริกาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านบาร์เรลนะก็คนก็กลัวเรื่องของตัว supply อยู่แล้ว แต่จริงๆ ห้าสิบ ล้านบาร์เรลไม่ได้เยอะนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเทียบกันแล้วอ่ะตัวของเวเนซุเอลาผลิตน้ำมันได้ประมาณ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ห้าสิบ ล้านอาจจะดูเหมือนเยอะของเวเนซุเอลาแต่อเมริกาผลิตเองอยู่ประมาณ สิบสามจุดแปด ล้านบาร์เรลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้ตัวนี้มันก็แค่ประมาณทักสักเท่าไหร่อ่ะ ประมาณสักสี่วัน ที่อเมริกาผลิตได้อ่ะมันไม่ได้เยอะนะครับนะแต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะไปเติม strategic reserve ในฝั่งของอเมริกานะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวที่ทำให้อเมริกาสามารถ inject เงินเข้าไปในฝั่งของทางด้านเวเนซุเอลาได้คือ ตอนนี้ถ้าเรามองก็คือต้องคิดว่าการไปบุกขโมยตัวประธานาธิบดีเข้ามาเนี่ยยังไงก็เหมือนอยู่ดีๆเดินไปตบหัวเขาอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้มันก็ต้องพยายาม inject เงินนะในการเข้าไปปลอบใจไปลูบหลังแต่ทีนี้แน่นอนว่าไอ้คนอย่างทรัมป์ไม่มีทางที่จะไปลูบหลังแบบ แบบมือเปล่าๆอ่ะก็ต้องโอเคก็เอาน้ำมันมาแล้วก็เอาเงินไปอย่างนี้ก็ to be fair นะดังนั้นก็ถ้ามองในภาพนี้จริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้มี impact เอ่อเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่เยอะขนาดนั้นดังนั้น short term น้ำมันอาจจะลงจริงๆแล้วในเชิง medium term เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะลงได้ไม่เยอะเพราะว่าอย่าลืมนะในตัวทางด้านอเมริกาเองเนี่ย น้ำมันส่วนใหญ่ที่อเมริกาผลิตเนี่ยเป็น shale oil ซึ่ง shale oil เนี่ยต้นทุนประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ เอ่อ สุดต่ำกว่าราคาน้ำมันพวกนี้ไม่ไม่เยอะแต่คำถามมันถามว่าอเมริกาเองกำลังจะเดินเข้าสู่การเลือกตั้งทรัมป์ไม่อยากให้ราคาน้ำมันสูงจนกระทั่งไปกระทบพวกเงินเฟ้อแต่แน่นอนไม่อยากให้ต่ำด้วยเพราะว่าถ้าต่ำมากๆก็จะไปกระทบกับอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันในประเทศดังนั้นก็แปลว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันควรที่จะ แกว่งไปแกว่งมาในโซนประมาณแถวๆนี้นะต่ำหกสิบก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ขึ้นไปเกินหกสิบก็อาจจะไม่ได้มากดังนั้นลักษณะแบบนี้มันเลยทำให้ตัวแต่นั้นภาพของ ตัวพลังงานเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างนิ่งซึ่งน่าจะบวกกับหุ้นในกลุ่มพลังงานดังนั้นก็ลองดูนะครับผมคิดว่าในภาพตรงนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในฝั่งของทางด้านภาพพลังงานทีนี้ไปดูในเรื่องนี้นิดนึงนะจะเห็นว่า <coughs> มีมีหลายประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ <coughs> มาดูเรื่อง <coughs> เรื่องทองแดงดีไหมเดี๋ยวหาทองแดงให้ดูก่อนนะก็ เออแต่ทองแดงต้องไปดูใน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 ตัวนี้อ่าโอเค ถ้าไปดูราคาทองแดงมันจะเห็นว่าตัวของทางด้านทองแดงเนี่ย เอ่อ <coughs> ขึ้นมาปี๊ดเลยนะจะเห็นว่าโอ้โหปีปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีที่แล้วตอนปีตอนประมาณสักช่วงเดือนเมษาใช่ไหม ยังอยู่ประมาณสัก แปดพัน นั่นเองนะครับนะ แปดพัน กว่าตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วนะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบแปด ด้วยในช่วงน่าจะประมาณเช้าวันนี้เรามั้งนะครับนะวันที่เอ๊ะวันที่เท่าไหร่ วันที่เอ่อ หกเมื่อวานนะครับเพราะถามว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในในช่วงนี้ก็ต้องถือว่าจริงๆมันอาจจะเคยไป หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ไม่ไม่ได้ มีนัยยะเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมก็แปลว่าตัวต้นทุนของไอ้ตัวทองแดงที่มันสูงขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่มันกดดัน ต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมพวกในด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องไปตามดูเพราะจริงๆแล้วในช่วงนี้ เราก็เห็นข่าวบางอย่างอย่างเช่นถ้าไปดูข่าวของทางด้านตัว NVIDIA เนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งข่าวบวกข่าวลบข่าวลบก็อาจจะเป็นว่าเอ้ยโอเควันนี้มันแข่งขันรุนแรงมากขึ้นนะครับนะแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีข่าวไอ้ชิปตัวใหม่ของเขาเนี่ยมันอาจจะสามารถ ไม่ต้องใช้เครื่องทำความเย็นอาจจะใช้ liquid cooling ได้ดีขึ้นอะไรต่างๆซึ่งอาจจะเป็นการบวกกับตัวเดลต้า ก็ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูราคาเดลต้ามันก็จะมีความแปลกๆนิดหนึ่งนะก็คือถ้าไปดูเดลต้ากับตัวเดลต้าไต้หวัน เดี๋ยวดูเดลต้านิดหนึ่ง คือเดลต้าเมื่อวานจะเห็นว่า เอ่อ ลงใช่ไหมครับกดดันตลาดนะแต่ว่าถ้าไปดูเดลต้าไต้หวันก็จะเห็นว่า เฮ้ยมันเมื่อวานนะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานเดลต้าไต้หวันเนี่ยมัน ขึ้นไปเกือบถึง high เดิมเลยนะในช่วงก่อนหน้านะแต่ว่าพอเช้าวันนี้ก็มาเจอแบบแดงๆแรงๆแต่ก็เห็นว่ามันยังไม่ได้หลุด point of control ที่ประมาณ หนึ่งพัน ก็ถ้าตีกลมๆก็แปลว่าเออถ้าไม่ได้หลุดโซนนี้มันก็อาจจะยังเดินหน้าไปได้เพราะฉะนั้นถามว่าทั้งเดลต้าไทยแลนด์เดลต้าไต้หวันช่วงหลังมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าทรงของเดลต้าไต้หวันช่วงหลังเริ่มแข็งกว่านะครับนะลองลองดูแล้วกันมันตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็อาจจะยังเกาะอะไรก็ได้ก็ก็ลองติดตามตัวนี้ดูทีนี้ถ้ามาดูจะเห็นว่า หนึ่งเท่า standard deviation กับ สองเท่า standard deviation ของ พี อี ของเขาเนี่ยถ้าเรา imply แล้วมันก็จะได้ราคาเหมาะสมประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงประมาณสักสองร้อยยี่สิบนะดังนั้นก็แปลว่าถึงแม้ว่าวันนี้มันแพงไหมโคตรแพงแต่ว่าแพงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่า หลับตาข้างหนึ่งก็ยังพอที่จะตีต่างได้ว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะแกว่งอยู่ในโซนประมาณแถวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงประมาณสักสองร้อยต้นๆนะแต่นี้ก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับคนที่เก็งกำไรและการที่มองในภาพของ earning ที่ยังเป็นทางขึ้นแล้วก็หลับตาข้างหนึ่งเรื่องของตัว พี อี ได้นะแต่ว่าถ้าถ้าใคร ไม่ได้สนใจถ้าใครไปมองตัวอื่นนะก็จริงๆตัวอื่นมันก็อาจจะน่าสนใจหรือว่าอาจจะมองอาจจะมีdownside ที่มันน้อยกว่านะครับโอเคเรามาดูกันต่อทีนี้ในประเด็นก็คืออีกข่าวหนึ่งข่าวเรื่องจีนนะครับก็จะมีข่าวว่า China slap export control on Japan military for Taiwan remark ก็ ถ้าจำได้เนี่ยนายกของญี่ปุ่นเคยไปตอบกระทู้ในสภาแต่เพิ่นว่าพอมันไปพาดพิงเรื่องจีนเรื่องไต้หวันเนี่ย ก็ทำให้จีนไม่พอใจล่าสุดจีนก็มีการ impose control เรื่อง export นะไปยังจีนในยังญี่ปุ่นโดยอะไรที่เกี่ยวกับ military use ก็แปลว่าไอ้สินค้าอะไรที่ถูกตีความว่านำไปใช้ทางการทหารได้เนี่ยจะ งดส่งออกไปไปญี่ปุ่นแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะทหารจ๋าๆนะคือไม่ได้แปลว่าต้องส่งออกอาวุธเนี่ย คือแม้กระทั่งอะไรบางอย่างที่เป็น dual use ก็คือแปลว่าใช้ในทาง military ก็ได้เครื่องจักรบางอย่างอาจจะใช้ทางทหารก็ได้ใช้ทางพลเรือนก็ได้เนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้ในเช้าวันนี้เออเราเห็นว่าญี่ปุ่นมันปรับตัวลดลงเพราะว่าก็เท่ากับมันอาจจะมี impact ก็ได้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสินค้าบางอย่างซื้อจากจีนไม่ได้ก็แน่นอนว่าในเรื่องของตัวการผลิตสินค้าพวกเทคโนโลยีบางอย่างของของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบจากนโยบายดังกล่าวของของจีนก็ได้นะก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับทีนี้ตัว เช้าวันนี้บรรยากาศของตลาดอื่นๆในฝั่งเอเชียก็อาจจะโดนเรื่องนั้นไปด้วยนะครับนะทีนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เลยทำให้เกาหลีดูดีหรือเปล่านะเพราะว่าจะเห็นว่าเกาหลีบวกอยู่คนเดียวนะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของตัว เกาหลีมีบริษัทชิปใหญ่อย่าง เอส เค Hynix Samsung พวกนี้กับอันที่สองคือเออมันอาจจะเป็นประเด็นที่ว่าตัวญี่ปุ่นกับ กับเกาหลีบางส่วนมันก็มีความแข่งขันกันถ้าถ้าญี่ปุ่นโดนเกาหลีอาจจะดีก็ได้อันนี้ยังไม่ไม่แน่ใจว่าว่าใช่ประเด็นนี้ในน้ำหนักแค่ไหนนะครับทีนี้ มาดูกันต่อ เอ่อมีตัวของ อะไรอีกบ้างก็จะเห็นว่าเรื่องของตัว ยู เอส Stock Rally Stall as Rotation Gather Pace ก็เริ่มเห็นการหมุนกลุ่มนะในฝั่งทางด้าน ตัวหุ้นอเมริกานะครับในภาพของทางด้านสัปดาห์นี้ติดตามอะไรกันบ้างก็ในวันนี้มีเรื่องของตัว ซี พี ไอ ของตัว Eurozone นะ แล้วก็ ซี พี ไอ ของไทยก็จะออกวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้มีอะไรสำคัญสำคัญบ้างไม่มีไม่ไม่ค่อยเดี๋ยวนะโอเค ยู เอส มี ยู เอส มี wholesale inventory มี initial jobless claim นะครับแล้วก็วันศุกร์จะมีอะไรบ้าง วันศุกร์มีตัวเลขโอเค non farm payroll นะก็ตัวเลขสี่อเมริกาก็คงจะกาจะมามี impact อยู่บ้างทีนี้ เรามาดูกันต่อนิดหนึ่งครับทีนี้เมื่อวานเนี่ย ถ้าไปดูจะเห็นว่า ในฝั่งของหุ้น ไทยนะ ที่มีการปรับ ลง คือคือลองไปสังเกตดูจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย ไอ้ที่มันลง เอ่อนี่คือกลุ่มที่บวกลบเยอะๆเมื่อวาน ก็จะเห็นว่าเป็นกราฟเป็น ท็อป จี พี เอส ซี บี ซี พี เอ่อหลายตัวเป็นกลุ่มพลังงานนะครับนะแล้วก็ตัวที่ลงจะเห็นเป็น โอ ที Delta เอ โอ ที Delta สองตัวรวมกันเนี่ยมันติดลบประมาณ ห้าจุดแปดเจ็ด แต่เมื่อวานเซ็ตลบ ห้าจุดสาม ก็แปลว่าจริง excluding เอ โอ ที กับ Delta แล้วเนี่ยเซ็ตอาจจะบวกเล็กๆด้วยซ้ำนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยนอกจากถามว่าพวกนี้มันโดน take เพราะอะไรก็ Delta ก็อาจจะประเด็นเกี่ยวเรื่องหุ้นเทคโนโลยีประเด็นเกี่ยวเรื่องทองแดง ตัว เอ โอ ที กับตัวสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นหุ้นท่องเที่ยวอื่นๆด้วยนะการบินไทยแล้วก็มิ้นท์นะแล้วจริงๆหุ้นท่องเที่ยวอื่นๆนะหรือแม้กระทั่งหุ้นที่เกาะประเด็นต่างชาติอย่าง บี ดี เอ็ม เอส อย่างอะไรพวกนี้ก็ลงมาด้วยเพราะเพราะอะไรเพราะว่าจะเห็นว่าถ้าไปตามดูเนี่ยเมื่อวันสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมเนี่ยการ report ตัวเลขของนักเที่ยวต่างชาติเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคือถ้าดูสี่วันเนี่ยตัวเลขมันลบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปดูตัวเลขเป็น base เจ็ดวันก็คือคล่อมในช่วงประมาณปลายปีที่แล้วต่อมาถึงประมาณต้นมกราคมเนี่ยมันลบประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เจ็ดแสนสี่หมื่น ได้จากประมาณ แปดแสน กว่าถ้ามอง week on week นะลดลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ week on week เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันดูไม่มันกลายเป็นว่าโมเมนตัมมันดูชะลอซึ่งถ้าไปดูแล้วจะเห็นว่าตัวเลขท่องเที่ยวนะครับในฝั่งของทางด้านตัวของอะไรอะนะคือตัวเลขท่องเที่ยวที่มันลงจะเห็นว่า เอ่อสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมเนี่ยเอ่อมาเลเซียก็หายไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัสเซียเอ่อตัวจีนหายไป สิบแปด อินเดียหายไปประมาณ ยี่สิบสาม นะครับนะ เจ็ดแสนสองหมื่น จากประมาณ แปดแสนหกหมื่น เนี่ยลงไป สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ week on week เนี่ยมันก็อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น จุดหนึ่งนะที่ที่ทำให้เฮ้ยก็คือมันก็จะไม่แปลกนะมาเลเซียที่หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สถานการณ์ในหาดใหญ่คือถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้คนมาเลเซียก็คงเข้ามาเที่ยวหาดใหญ่นะครับแต่พอพอเจอเจอน้ำท่วมนะก็แน่นอนว่ายังโรงแรมยังไม่เรียบร้อยดีเลยยังบูรณะกันไม่เสร็จเลยก็ก็ไม่มาเท่าไหร่นะครับนะส่วน จีนนะก็ลงอยู่ที่สองเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จีนนี่ก็ก็ยังไม่ได้เดินทางมาเที่ยวเราเท่าไหร่อินเดียก็หายไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เราอย่างอังกฤษนะขณะอังกฤษก็ยังหายไป สิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอันดับห้าดังนั้นตัวนี้ก็เลยทำให้ภาพเมื่อวานเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวนะรวมไปถึงสนามบินด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็คงจะลงนะคือถามว่าจริงๆแล้วอีกอีกมิติหนึ่งก็อาจจะเป็นมิติของความตึงตัวของ valuation ก็ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าไอ้ตัวราคาเหมาะสมของ เอ แอล ที เนี่ยมันก็อยู่ประมาณแถว ตั้งแต่ประมาณมีคนทำตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบสอง แต่ทีนี้เราเห็นว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณแถวกรอบบนๆก็คือห้าสิบปลายถึงหกสิบต้นเพราะฉะนั้นวันนี้ พอมันอยู่ใกล้ๆห้าสิบกลางๆแล้วมันไม่ได้มีปัจจัยบวกแถมมีปัจจัยความเสี่ยงจากเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มันออกมาแบบนี้ก็เลยทำให้เมื่อวานเมื่อวานก็จะมีการเทคแรงๆลงมานะครับแต่นั้นก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็โดยกลุ่มท่องเที่ยวก็เลยกลายเป็นว่าช่วงสั้นมันอาจจะมีประเด็นนิดหนึ่งคือในภาพใหญ่คงจะฟื้นเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นการฟื้นแบบที่มันมีความท้าทายมากขึ้นว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าเปิดต้นปีมาไม่ดีก็อาจจะต้องไปรอจังหวะในการที่จะดูโมเมนตัมของการฟื้นตัวในกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคนอกจากนั้นตัวของทางด้าน มีประเด็นอะไรอีกนะก็ ถ้าเรามาดู ก็จะมีเรื่องของอืมโอเค โอเคมาดู ตัวของทางด้านพลังงานนะคือเราเรา จะเห็นว่าเมื่อวานในกลุ่มที่บวกเนี่ยก็จะเป็นบวกพลังงานบวก ไอ ที ซี นะซึ่ง ไอ ที ซี เมื่อวานมี meeting แล้วก็โดยโทน meeting ก็ออกมาค่อนข้างจะดีงบไตรมาสสี่ก็น่าจะดีต่อเนื่องด้วยนะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ที่มีการฟื้นตัวดีขึ้นมานะ ไอ ที ซี ดี ที ยู อาจจะดีตามไปด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มของตัว โรงไฟฟ้านะหลายตัวเมื่อวานก็ขยับดีขึ้นมานะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือในในมุมของต้นทุนเนี่ยถ้าน้ำมันมันต่ำหรือลงเนี่ยมันก็ดีกับไฟฟ้าแต่จริงๆไฟฟ้าตัวนี้มันก็จะก้ำกึ่งเพราะว่าโอเคมันได้ขาน้ำมันแต่ในขาของ bond yield มันเริ่มขยับขึ้นบ้างเหมือนกันคือถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าวัน bond yield สิบปีประมาณไทยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับคือขยับขึ้นมาแล้วนะจากก่อนอันนี้ตอนแรกอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้า ก็ลงไปประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด หนึ่งจุดหกแปด วันนี้กลับมา หนึ่งจุดเจ็ดสอง อีกนั่นแปลว่า bond yield เราเริ่มไม่ขยับลงแล้วแปลว่ามันก็เป็นการตอกย้ำมุมมองว่าดอกเบี้ย ไทยกำลังเข้าสู่จุดสิ้นสุดของวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงซึ่งจะเห็นเลยว่าเมื่อวานกลุ่มไฟแนนซ์ก็โดนต่อเพราะว่าทุกคนก็มองว่าถ้าถ้าแบบนี้ต้นทุนก็ไม่ลงนะครับส่วนตัวกลุ่มแบงก์กลุ่มประกันก็จะได้ผลดีแต่เห็นว่าประกันเนี่ยช่วงสั้นก็เลยจะกลายเป็นเป็นเห็นผลดีที่มันมีความชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ตัวของด้านกลุ่มแบงก์เมื่อวานมี take บ้างแต่ภาพใหญ่ก็คงคงไม่ได้เปลี่ยนก็คือตอนนี้ช่วงสั้นตรงนี้เทียบแบงก์เทียบประกันยังไงแบงก์ก็จะดูเด่นกว่าแล้วปกติแบงก์เนี่ยมันมักจะเด่นไปถึงเท่าไหร่ถึงประมาณช่วงของ การประกาศผลประกอบการซึ่งอยู่ประมาณแถวสัปดาห์ที่สามของเดือน มกราคมนะครับหลังจากนั้นก็มักจะมีโดน take บ้างแต่ว่ามันก็ยังอาจจะแข็งในระดับหนึ่งจนกระทั่ง การประกาศในเรื่องของตัวการจ่ายเงินปันผลซึ่งส่วนใหญ่ก็ประกาศเงินปันผลเนี่ย มักจะเป็นตอนที่ประกาศงบ ปีแล้วซึ่งงบปีมันจะมีฉบับที่สองเนี่ยคือคือแบงก์จะประกาศแปลกๆนะคุณจะเห็นว่าแบงก์ประกาศ ตามธปท.ช่วง สัปดาห์ที่สาม แต่มันจะมีเป็นประกาศอีกครั้งหนึ่งปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นงบฉบับที่เป็น audit แล้ว เพราะฉะนั้นในการปันผลจะไปประกาศอิงงบที่มัน audit ดังนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยของแบงก์ก็คือมัน มันก็คงจะประมาณสักช่วงแถวๆนี้แหละถึงประมาณ week ที่สามแต่ถามว่าต่อให้มันมันหลอยถ้วยลงมาแต่ว่ามันก็จะยัง relatively strength อ่ะ เมื่อจนถึงช่วงประมาณสักกุมภาได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่าในเมื่อ มันเหลือปัจจัยบวกที่คนมองก็คือว่าเฮ้ยการลดดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของกนง.หรืออะไรเงี้ยถ้า message กนง.บอกว่าไอ้ลดครั้งนี้แล้วยังไม่ต้องลดต่อไปเก็บ policy space เอาไว้เนี่ยเออนิมไม่ดู pressure แต่อย่าลืมนะว่าไอ้ภาพของเศรษฐกิจครึ่งปีแรกที่มันจะมีแรงกดดันหลายๆอย่างเนี่ยวันนี้มันยังไม่ได้กระแทกแบงค์เท่าไหร่แต่ว่าเพราะมันมีเรื่องของการเพิ่มปันผลมีการทำ capital management แต่พอจบการลดดอกเบี้ยรอบนี้ทุกคนจะกลับมอง loan growth แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยจะเป็น pressure ที่กดดันแบงค์ได้ดังนั้นก็แปลว่าแบงค์ณปัจจุบันเป็นระดับโซนที่เรียกว่าเฮ้ยต้องระวังนิดนึงว่าโอกาสคือถึงแม้มันจะแข็ง แต่มันก็ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เรียกว่าเออมันไม่ใช่จังหวะของการเพิ่มน้ำหนักเป็นจังหวะที่ต้องเริ่มระวังการที่มันอาจจะเสี่ยงโดนลดน้ำหนักเอ่อเมื่อ compare กับกลุ่มอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ โอเควันนี้เลือกอะไร กลับมาดูนิดนึงวันนี้เอ่อเรามามองกลุ่ม ปิโตรเคมีทีนี้ถ้ามาดูกลุ่มปิโตรเคมีจะเห็นว่าเอ่อทั้งมันจะมีสามตัวก็คือมีปูนใหญ่มีตัวทางด้าน เอ่อ จี ซี ใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวทางด้าน เอ่อ ตัวทางด้าน ไอ วี แอล ถ้าเรามาดูปูนใหญ่ จี ซี ไอ วี แอล อุ้ยมันเยอะเกินไปอันนี้ไม่ไหวคิดว่าจะเทียบบางอย่าง เอ่อจะเห็น คือคืออาจจะเห็นภาพนิดหนึ่งว่าเท่านี้คือเส้นอะไรเนี่ย จะเห็นว่าปูนใหญ่กับ ไอ วี แอล อ่ะไอ้ตัวที ปูนใหญ่ ขอขอนี้นิดนึงผมต้องลบบาง บาง panel ทิ้งหน่อยเพราะว่ามันมันเกะกะไป โอเค เอ่อ อืม เดี๋ยวนะเราใช้อีกตัวหนึ่งดีกว่าซึ่งอันนี้ใช้แล้วมันเทียบแล้วมันมองไม่เห็น เอ่อ โอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้นะ ปูนใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ละอันนี้มัน โอเค เอ่อถ้าสังเกตจะเห็นว่าถ้าเรามองเทียบสามตัวที่เป็นปิโตรเคมีช่วงนี้มันจะเคลื่อนไหวคล้ายกันเลยแต่ว่า สังเกตจะเห็นว่าถ้ามองตั้งแต่ประมาณสักตอนไหนอะ สักประมาณช่วง เอ่อยี่สิบสี่ November เป็นต้นมา คนที่แข็งสุดคือ จี ซี นะ คนที่กลางๆคือปูนใหญ่ เอ่อส่วนคนที่อ่อนสุดคือ ไอ วี แอล ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็ง่ายๆ ไอ วี แอล มันเป็น gas base เยอะกว่านะครับดังนั้นโอเคมันมันได้แต่มันสู้ปูนใหญ่สู้ จี ซี ไม่ได้แต่จริงๆแล้วปูนใหญ่เนี่ยมันเป็น oil base มากกว่าเป็นเป็นเป็นตัว เอ่อพวกแนฟท่ามากกว่ามันควรจะได้ผลดีนะ มากกว่า จี ซี แต่กลายเป็นว่า จี ซี outperform ปูนใหญ่ มันก็อาจจะ imply ได้หลายๆอย่างว่าเฮ้ย there's something happen gonna happen นะนั่นก็คือมันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับ จี ซี เพราะว่าที่มันจะทำให้มันแข็งกว่าปูนใหญ่นะดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเออประเด็นที่คนรอลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของตัว เอ่อการที่จะมี strategic shareholder ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกหรือขณะเดียวกันเนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งที่มันทำให้มัน perform ได้ดีกว่าเพราะอย่าลืมว่าปูนใหญ่เนี่ยโอเคมันประมาณ ศูนย์จุดหกห้า เท่า price to book แต่ว่า จี ซี ประมาณ ศูนย์จุดสาม สามหนึ่งสามสาม เท่า price to book เนี่ยคือหนึ่งในสาม book นี่ไงเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆตัวนี้ถ้ามันจะ perform มากกว่ามันก็เป็นไปได้ดังนั้นก็จะเห็นว่าในภาพนี้ครับก็ในภาพนี้ถ้าใครเล่นประเด็นราคาน้ำมันลงแล้วจะเล่นปิโตรเคมีมองปูนใหญ่มอง จี ซี เป็นหลักนะครับก็ก็อาจจะเด่นกว่าตัวของทางด้าน ไอ วี แอล ไอ วี แอล อาจจะต้องรอให้มันมี มีแลกกักหรือมีแกมระดับหนึ่งแล้วถึงจะไปเล่นในธีมของการที่มันเป็น cashing up นะ อ่ะก็ตัวแรกเอา จี ซี นะครับ ตัวที่สองปูนใหญ่นะก็ถือว่ามันก็คล้ายๆกันก็ขอเล่นสองตัวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ ตัวที่สามก็ยังมอง พี แอล เอ อยู่ นะเพราะว่าก็จะเห็นว่าเอ้ยในประเด็นของเกี่ยวกับเรื่องก็จะเห็นว่าเอ้ยมันก็ค่อยๆแอบๆมานะครับนะแล้วก็เอ่อโดยที่มันก็คนอาจจะแบบเผลอๆด้วยซ้ำว่าทำไมมันมาได้นะแต่ก็จะเห็นว่าเออมันก็แข็งในเชิงของการที่แกว่งเหนือไอ้ตัว power control นะครับนะแต่ที่จุดที่มันต้องไประวังบ้างช่วงสั้นก็อาจจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ แนวต้านนะที่เราตียาวๆถ้าใครตียาวๆมาก็ประมาณแถวเท่าไหร่อ่ะแถวยี่สิบเอ็ดต้นๆเนี่ยอาจจะมีชนบ้างนะนะก็ตัวนั้นก็ใครมีตั้งแต่ไม้ข้างล่างๆก็ต้องระวังแถวนั้นหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นตัวของทางด้านเอ่อ เอ่อก็จะเป็นตัวของทางด้าน ไม่เจอ โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับแล้วก็ ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวทางด้านดุสิตธานีนะก็ยังชอบอยู่นะครับเมื่อวานก็มีแรงเทคลงมาบ้างยังไม่ได้ไปไหนเพราะอาจจะมองอาจจะเป็นไปตามกลุ่มนะในเรื่องของตัวที่ เอ่อมันมีประเด็นเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้ตัวเลขมันมันชะลอลงแต่ว่า เอ่อมันจะมีประเด็นเฉพาะก็คือเรื่องการโอน ไอตัวดุสิต Residence นะซึ่งก็แปลว่าภาพผลประกอบการของเขาเนี่ยมันคือคนอื่นอาจจะโดนเรื่องของตัวเลขท่องเที่ยวก็ได้แต่ไอการโอนดุสิต Residence ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นตัวที่ ช่วยประคองหรือช่วย offset การ soft ของตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับดังนั้นก็ตัวของดุสิตเราเห็นว่าภาพใหญ่ๆก็คือมันยืนเหนือ support ตรงนี้ สิบเอ็ดบาทก็แปลว่า ถอยมาสิบเอ็ดต้นก็น่าสนใจดังนั้นก็สิบเอ็ดถึงสองบาทนี้ก็จะเป็นกรอบใหญ่ๆที่ที่เรียกว่าโอ้น่าสนใจครับตัวดุสิต ครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ผลประกอบการโดยรวมดูมันน่าจะโอเคแล้วก็ภาพตลาดในช่วงสั้นนี้อาจจะมี profit taking อาจจะมี rotation บ้างแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าถ้าเรามาดูใน ภาพใหญ่ๆเราจะเห็นว่าตัว relative rotational graph หรือว่าตัว อาร์ อาร์ จี เนี่ย ในภาพใหญ่ๆของ ของ week เนี่ยแบงก์มันมาเพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้นานแค่ไหนแต่เราจะเห็นว่าในตัวของ communication ในตัวทางด้าน automotive นะครับหรือว่าในตัวของ hotels เนี่ยพอช่วงสั้นมันเป็นตัว hotel อยู่แล้วล่ะ วันก่อนเห็นมันอยู่แต่เท่านี้ เออมันจะมี healthcare energy นี้ก็จะเริ่มค่อยๆขยับเข้ามาในตัวท่าน improving momentum นั่นแปลว่าจากตรงนี้ไปถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้าเราจะรู้สึกว่าโอ้โห healthcare ดูทุเรศจังเลยว่าทำไมมันไม่ขึ้นหรือว่าทำไมมันดู soft มากๆแต่จากตรงนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีโมเมนตัมการขึ้นดีแต่มันจะเริ่มแข็ง และมันจะเริ่มไม่ค่อยลงเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพของ relative ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยเออใครสนใจ healthcare ตัวนี้อาจจะเริ่มกลับมามองได้แย่ก็คือไม่ขึ้นแต่มันก็จะไม่ไม่ได้ดูน่าเกลียดเหมือนช่วงก่อนหน้านะครับกับ Energy เองก็เราเชื่อว่าถึงแม้ว่าน้ำมันช่วงสั้นลงอาจจะดึงลงบ้างแต่ว่าในภาพ medium term ซึ่งมันน่าจะมี การเป็นการง่ายๆของอยากให้น้ำมันลงเยอะมากๆแล้วเพื่อปกป้องธุรกิจ shale oil ในประเทศมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ตัวด้าน Energy Sector หรือ Energy Stock เนี่ยมันเป็น bond plus bond with embedded option โอเคเท่านี้ก่อนครับก็พบกันใหม่ใน UTRADE Morning Call ในทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ